นะครับ มีตัวเลขเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว นอกจากมีตัวคูณแล้วยังมีตัวบวกขึ้นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ลักษณะนี้เราจะหาตัวที่อยู่ไกลตัวแปร ซึ่งก็คือตัวนี้ครับ เราจะกำจัดสองตัวนี้ สองมันเป็นบวก เราก็นำสองไปลบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่ลบด้วยสอง เราก็จะเหลือ สองส่วนห้าคูณด้วย สามเอ็กซ์ ลบหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้สองส่วนห้า คูณด้วย สามเอ็กซ์ ลบหนึ่ง น้อยกว่า สอง นะครับ ตอนนี้ตัวที่คูณอยู่มีอยู่ สอง กับ ห้า สองส่วนห้า หรือ สอง คูณอยู่และ ห้า หารอยู่ นะครับ แล้วก็กำจัด ทีเดียวเลยก็ได้ครับ ห้า มันหารอยู่ เราก็นำห้าไปคูณ ก็จะเป็น สอง คูณด้วย ห้า สอง มันคูณอยู่ เราก็นำสองไป หาร นะครับ ก็จะเหลือ สามเอ็กซ์ ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น สามเอ็กซ์ ลบหนึ่ง ก็จะน้อยกว่า สอง ตัดสองไปเหลือ ห้า นะครับ พอได้ลักษณะนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ หนึ่ง มันลบอยู่ก็นำหนึ่งไปบวกซะ ก็จะเป็น สามเอ็กซ์ น้อยกว่า ห้า บวกหนึ่ง มาต่อฝั่งนี้นะครับ เราก็จะได้ สามเอ็กซ์ น้อยกว่า หก สามตัวนี้คูณอยู่ เราก็นำสามไป หารซะ ก็จะเป็น x น้อยกว่า หก หารด้วย สาม x น้อยกว่า สอง ได้คำตอบแล้วนะครับ แต่เราจะมาเขียนเป็นกราฟคำตอบของข้อนี้ครับ สอง ใส่สองไว้ก่อนนะครับ ไม่มีเท่ากับ แสดงว่าไม่รวมสอง ถ้าไม่รวมสอง แสดงว่าเราต้องวงแบบโป่งนะครับ น้อยกว่าไปด้านซ้ายนะครับ น้อยกว่าไปด้านซ้าย ก็จะได้กราฟคำตอบแบบนี้นะครับ ตัวอย่างที่สี่นะครับ ตัวอย่างที่สี่สังเกตว่า ตัวที่หารอยู่ ตัวที่อยู่ไกลตัวแปรที่เราต้องกำจัดก่อนเนี่ย มันติดลบนะครับ โดยปกติถ้าเป็นการแก้สมการที่เป็นเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย เราก็นำตัวเนี้ย ไปคูณได้เลย ตามปกตินำลบสองไปคูณได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นการหาแบบอสมการนะครับ ถ้าเรานำตัวที่ ติดลบ ไปคูณหรือไปหาร ถ้านำตัวที่ติดลบไปคูณหรือไปหาร เครื่องหมายตัวนี้มันจะต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม เปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม อันนี้มากกว่า พอเปลี่ยนแล้วก็ต้องกลายเป็น น้อยกว่า ก็จะกลายเป็นลบหก คูณด้วย ลบสองฝั่งนี้ก็จะเหลือ สอง x บวกสามนะครับนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปถ้านำตัวที่ติดลบไปคูณหรือไปหารเครื่องหมายจะเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะครับเครื่องหมายจะเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม อ่าเราก็จะได้เป็น สอง x บวกสาม น้อยกว่า ลบคูณลบเป็นบวกบวกด้วยสิบสอง นะครับ กำจัดสาม สามมันเป็นบวกเราก็นำสามไปลบนะครับก็จะได้ สอง x น้อยกว่า สิบสองลบสาม สอง x น้อยกว่า เก้านะครับ สองคูณอยู่ก็นำสองไปหาร x น้อยกว่าเก้าหารด้วยสองนะครับมาต่อตรงนี้นะครับ x เราก็เลยน้อยกว่า เก้าหารด้วยสองมันหารไม่ลงตัวใช่ไหมครับเปลี่ยนเป็นจำนวนคละซะ สองหารเก้าได้กี่ครั้งครับ สอง สี่ แปดเหลือเศษหนึ่งส่วนสองนะครับได้สี่เศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ เขียนกราฟคำตอบครับเหมือนเดิมเลยครับ สี่เศษหนึ่งส่วนสอง ไม่รวม x เพราะไม่ได้มีเท่ากับก็วงแบบโป่งนะครับน้อยกว่าไปด้านซ้าย ก็จะได้กราฟแบบนี้ นะครับ